ปิดไงวะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่แบบมาคุยเรื่องรอบที่แล้วเมื่อหลายเดือนก่อน น่าจะประมาณตุลาเนาะ มาเล่าเรื่องส่วนตัวเลย เพราะว่าติดพนันออนไลน์ พยายามมากเลย ตอนแรกเลิกได้ละ แล้วมาเล่นหุ้น วันดีคืนดีมีเหตุมีเรื่องที่จะต้องแบบเข้าไปยุ่งกับเกี่ยวกับการพนันอีกครั้ง คือด้วยความที่เราติดอยู่แล้ว พยายามเลิกอยู่แล้ว กลับไปเล่นอีกครั้งหนักเลย จากปกติหนี้เขาเรียกอะไรอะพอที่จะมีเงินเก็บบ้างอะไรบ้างเนี่ยทำให้เป็นหนี้มาเพิ่มอีกประมาณ 2-3 หมื่นอะ <laughs> มันรู้สึกแบบอะไรวะชีวิตพยายาม นี่ก็ผ่านมาตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรา3 เดือนละ บางทีก็หนีไม่พ้น พยายามมากเลยที่จะไม่ไปยุ่งกับมัน วันนี้เป็นวันแรกที่ไม่ไปยุ่งกับมันเลย ขอกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยเถอะ ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้ว ฉันติดหนี้หลายแสนเหลือเกิน อยากเคลียร์หนี้ อยากให้มันเหลือแต่หนี้บ้านเนี่ย <sighs> แล้วจะมีใครเข้าใจเราบ้างเนี่ย <laughs> ก็จะเริ่มทยอยใช้หนี้ในส่วนที่เราผิดพลาดไปเนาะ เราทำอะไรไม่ดีไป แก้ไขแล้วเริ่มต้นใหม่ดีกว่า มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก นอกจากเราจะทำงาน ก็พยายามที่จะศึกษาเรื่องหุ้น โอ้สภาพชีวิตฉัน ความเหี้ยของฉันเอง ความเลวของฉันเอง กลายเป็นจะต้องมาใช้ชีวิตแบบเนี้ย ต้องมานั่งกินมาม่า พยายามเข้าไปดูเรื่องเกี่ยวกับอุทาหรณ์ที่แบบติดการพนันแล้ว หมดเงินไปกี่แสนกี่หมื่นกี่ล้านอะไรเงี้ย พยายามเตือนตัวเอง พยายามหาสิ่งที่ตัวเองชอบ โดยการดูแบบซีรีส์สั้นดูอะไรพวกเนี้ย พยายามลืม พยายามไม่อยากเข้าไปเล่น กว่ามันจะทำ ก็อาจจะลองดูอีกสักพักหนึ่ง พยายาม จะตั้งใจ จะตั้งใจจะมุ่งมั่นจะไม่เข้าไปยุ่งกับมันอีกแล้ว บางทีหลายๆครั้งก็เสียใจ เสียใจที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา โทรมาทำไมอีกไลฟ์สดอยู่